คุณค่ะสลับอารมณ์ค่ะมาที่เรื่องเบาๆกันบ้าง เพราะว่าเราจะพาไปชมนักช็อปตัวแม่ค่ะ อย่างพี่แอน ทองประสมเนี่ยนะคะ โอ้โห หลงไหลการช้อปปิ้งค่ะ จนหวานใจของเขาค่ะ พี่เอทินพันธ์เนี่ยถึงกับต้องแฉแฉอะไรไปติดตามพร้อมกันใน Entertain Mouse
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
มิเคยจะรู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ยว่าเจ้าหญิงแห่งวงการอย่างแอน ทองประสมจะขึ้นแทนเป็นสาวนักช็อปตัวแม่ แถมไม่ใช่แค่ช็อปธรรมดาธรรมดาเท่านั้นละค่ะ เพราะคุณหวานใจอย่างเอทินพันธ์เคยแฉวีรกรรมสุดแสบของคุณแฟน ที่ช็อปเพลินจนห้างปิด แถมพากันอดกินข้าวด้วยซะอย่างนั้นน่ะล่าสุดตอกย้ำความเป็นสาวนักช็อปของเธอคนนี้ด้วยการแวะช็อปเบาๆหลังเลิกกอง จนคุณแฟนถึงกับต้องแซวว่าวันหน้าถ่ายเกินเวลาบ้างก็ได้นะ
เกิดอะไรขึ้นอีกเกิดอะไรขึ้นอีก
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
กลับบ้านได้แล้ว ทำอะไร หลบอะไร
มีพิรุธนะคะเนี่ย